Ubisoft ได้ปล่อยตัวอย่าง Gods and Monsters ครั้งแรกไปเมื่อปีที่แล้วนะครับทว่านับตั้งแต่นั้นก็ไม่ได้มีข่าวสารหรือว่าตัว gameplay ออกมาให้เราได้เห็นกันเลย กระทั่งเมื่อประมาณ 4-5 วันก่อนนะครับ มีภาพหลุด gameplay ของเกมนี้ออกมาทาง Google Stadia ในชื่อ codename ว่า Orpheus แถมยังสามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้ด้วยนะครับ ซึ่งผู้เล่นจำนวนหนึ่งที่เข้าไปเล่นเกมนั้นได้นะครับก็ได้กด Capture gameplay เหล่านั้นมาให้เราได้ดูด้วยทว่า footage ที่ผมได้มาอาจจะมีทั้งที่ชัดและก็เบลอๆปนๆกันไปนะ เอาเป็นว่าผมมาสรุปให้ฟังก็แล้วกันว่าข้อมูลที่ได้จากภาพหลุดเหล่านั้นบอกเล่าข้อมูลอะไรให้เราได้รู้บ้าง ประเด็นแรกก็คือ art design ที่ทำออกมาในลักษณะที่ค่อนข้างสดใสนะครับ และดูเหมือนว่าจะเป็นลักษณะของการ์ตูนมากกว่าที่จะเป็นตัวละครในสัดส่วนที่สมจริง รวมถึงฉากเบื้องหลังก็ทำออกมาในทิศทางเดียวกัน ซึ่งถ้าผู้ชมได้ลองดูผ่านๆหรือว่าจะลองสังเกตแบบตั้งใจ มันก็เป็นไปได้แน่ชัดเลยนะครับว่าเกมนี้มีแรงบันดาลใจมาจาก Zelda Breath of the Wild นั่นเอง เอาละครับประเด็นที่ 2 เมื่อคุณผู้ชมได้เห็นตัวละครออก action ต่างๆ ซึ่งในตอนนั้นเราจะเห็นว่ามันมีไอคอนวงกลมขึ้นมาบริเวณด้านข้างตัวละครของเรา ซึ่งเท่าที่ดูมันก็คือหลอด stamina ในลักษณะแบบเดียวกับ Zelda อีกด้วย ประเด็นที่ 3 ก็คือ Character Build Up โดยเฉพาะระบบ Equipment ที่มีชิ้นส่วนต่างๆ ให้เราสามารถสวมใส่ให้กับตัวละครของเรา บนพื้นฐานของเกมที่จะเป็น action RPG ต่อไปประเด็นที่ 4 นะครับก็คือ skill ของตัวละครที่น่าจะสร้างความแตกต่างระหว่าง 2 เกมได้ครับ โดย skill ที่เราเห็นชัดๆในวิดีโอตอนนี้ก็คือ Spartan Kick และก็ Bull Rush นะครับที่ใช้ชื่อคล้ายๆกับ Assassin's Creed Odyssey เหตุผลก็อาจจะเพราะว่าทีมผู้พัฒนาเป็นทีมเดียวกันนั่นเอง ประเด็นที่ 5 นะครับคือเกมมีความเป็น Open World ที่มีทั้งภูเขาที่ราบแล้วก็ท้องทะเลที่ห้อมล้อมเกาะเอาไว้ ดังนั้นการสำรวจแผนที่จึงเป็นอีกระบบการเล่นที่สำคัญของเกมเกมนี้ นอกจากนั้นหน้าผาหรือว่าจะเป็นเนินต่างๆนะครับเราสามารถปีนได้อย่างอิสระแบบเดียวกับเซลดาอีกด้วย ต่อไประบบที่ 6 Puzzle ครับ ระบบปริศนาที่ตัวอย่างหลุดออกมาจะเป็นลักษณะของ Jumping Puzzle นะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมคิดว่าตัวเกมคงจะมีระบบ Puzzle ที่เยอะกว่านี้ เพราะว่าถ้ามันมีน้อยหรือว่าบางเบาไปกว่านี้นะครับ Gods and Monsters อาจจะไม่สามารถเทียบเท่ากับ Zelda ในแง่นี้ได้ เนื่องจากการผจญภัยของลิงนั้นมี Puzzle ให้เราได้แก้เยอะมากๆเลยนะครับ ประเด็นต่อไปประเด็นที่ 7 ก็คือระบบพูดคุยของตัวละครที่มีฉาก conversation scene ให้ได้ดูด้วย แต่ว่าข้อสังเกตของเรื่องนี้ก็คือ ปกติแล้วฉากบทสนทนาแบบนี้จะมีตัวเลือกให้เราเลือกตอบนะครับทว่า Gods and Monsters จะมีระบบ Dialogue Choice ด้วยหรือเปล่า ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลยืนยันออกมานะ เอาละครับข้อมูลที่ผมได้จากการดูวิดีโอตัวอย่าง gameplay ก็ประมาณนี้ทว่าเนื้อหาที่เอามาเล่าคุณผู้ชมยังไม่ได้จบแค่นั้นนะครับเพราะว่าผมได้ลองค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมมาเล่าด้วยซึ่งข้อควรรู้หลักๆเกี่ยวกับเกมนี้ก็มีประมาณนี้ครับข้อแรกก็คือผู้พัฒนาได้นิยามเกมนี้ว่า Storybook Adventure หรือก็คือการผจญภัยที่เสมือนการเปิดอ่านหนังสือเรื่องราวการผจญภัยโดยเกมจะ setting ในโลกเปิดหรือว่า Open World ที่มีธีมอยู่บนเทพนิยายกรีกดังนั้นเกมนี้จึงฉีกความเป็น Assassin's Creed เดิมที่จะอ้างอิงประวัติศาสตร์แต่ว่า Gods and Monsters จะใส่ความแฟนตาซีเข้าไปได้อย่างเต็มที่ครับซึ่งมันเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมสนใจเกมนี้มากๆนะครับเพราะข้อหนึ่งที่ผมพูดอยู่บ่อยๆเมื่อต้องอ้างถึง Assassin's Creed ก็คือเนื้อเรื่องของเกมนั้นถูก limit โดยการอิงประวัติศาสตร์มันจึงทำให้ Assassin's Creed นั้นถูก limit ความแฟนตาซีต่างๆเอาไว้เพื่อให้ตัวละครยังอยู่บนโลกแห่งความเป็นจริงมากที่สุด Gods and Monsters จึงเหมือนปลดปล่อยแล้วก็ตอบโจทย์ข้อนี้นะครับซึ่งผมก็คิดว่าผู้เล่นหลายคนก็น่าจะคิดเหมือนกับผมที่อยากจะเห็นเกมของ Ubisoft ในแง่มุมนี้บ้างนั่นเอง ข้อที่ 2 ก็คือวันวางจำหน่ายนะครับกำหนดการเดิมประกาศเอาไว้ก็คือปี 2020 ซึ่งเป็นไปได้ว่าน่าจะเป็นช่วงปลายปีครับโดยเครื่องที่จะเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักก็คือ PC Xbox One PlayStation 4 แล้วก็ Nintendo Switch หรือก็คือเครื่องคอนโซลหลักๆทั้งหมดในยุคปัจจุบันนั่นเอง เรื่องที่ 3 นะครับคือประเด็นเนื้อเรื่องที่ปล่อยออกมาบางส่วนว่า Gods and Monsters จะพูดถึงประโยคที่ว่า when heroes need help they turn to the god when the gods need help they turn to you แปลตามตัวก็คือเมื่อวีรบุรุษต้องการความช่วยเหลือพวกเขาจะหันไปหาเทพต่างๆแต่เมื่อเทพเหล่านั้นต้องการความช่วยเหลือพวกเขาก็จะหันมาหาคุณความหมายของประโยคนี้จึงบอกเราได้อย่างชัดเจนนะครับว่าตัวเอกนั้นมีหน้าที่ในการล้มศัตรูของเทพเจ้าคำถามก็คือใครกันล่ะที่จะทำให้เทพกรีกหวาดกลัวได้ขนาดนั้นซึ่งเท่าที่ผมคิดออกก็มีอยู่แค่คนเดียวครับ
I am hungry. Feed us.
เอาละครับศัตรูคนนั้นคงจะไม่ใช่เครโทสหรอกนะครับแต่จากข้อมูลนั้นบ่งบอกเอาไว้ว่ามันคือไทฟอนอสุรกายที่ได้รับสมญานามว่า The Father of All Monster หรือว่าบิดาของ Monster ทุกสถาบันส่วนจุดเชื่อมโยงและเรื่องราวทั้งหมดจะมีการร้อยเรียงออกมายังไงต้องรอติดตามข้อมูลกันต่อไปนะครับ เรื่องที่ 4 ก็คือตัวละครของเราจะได้รับพลังจากเทพแต่ละองค์มาใช้ด้วยซึ่งจุดเด่นดังกล่าวจะทำให้ตัวละครของเรามี skill ตามที่เราได้เห็นไปคร่าวๆแล้วจากวิดีโอที่หลุดออกมาทีนี้ส่วนตัวผมคิดว่าแผนที่ทั้งหมดจะนำพาเราไปยังวิหารแห่งเทพแต่ละองค์และผู้เล่นอาจจะต้องไขปริศนาหรือว่าจะต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายบางอย่างก่อนที่จะได้รับพลังเหล่านั้นมาครอบครองซึ่ง skill ผมคิดว่าน่าจะผสมผสมกันนะครับทั้ง skill ที่ใช้ดำเนินเนื้อเรื่องไปในสถานที่ต่างๆแบบเซลดาและ skill ที่ใช้สำหรับต่อสู้นอกจากนั้นชื่อของเกาะขนาดใหญ่แห่งนี้นั้นมีชื่อว่า Isle of the Blessed นั่นเอง เอาละครับข้อมูลทั้งหมดตอนนี้เกี่ยวกับ Gods and Monsters ก็ประมาณนี้นะครับก่อนจากกันไปคุณผู้ชมคอมเมนต์แบ่งปันกันหน่อยนะครับว่าอยากให้มี Monster อะไรมากที่สุดในเกมนี้กันบ้างคอมเมนต์ไว้นะสุดท้ายวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ
When heroes need help, they turn to the gods. When gods need help, they turn to you. Gods and Monsters, available February 25th, 2020.